แตกตื่นทั้งโซเชียล แฟชั่นสุดจี๊ดของพีพีแซ่บจนต้องร้องขอชีวิต ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ สำหรับนักร้องนักแสดงพีพี กฤษฏ์ อีกหนึ่งนักแสดงแถวหน้าที่ขึ้นชื่อเรื่องแฟชั่น และการแต่งตัวไม่ว่าจะออกงาน หรือวันสบายๆ ไปจนถึงแฟชั่นในมิวสิกวิดีโอ แต่ละเพลง ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มและจี๊ดจนคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆ ฮือฮาแตกตื่นไม่น้อย กับแฟชั่นของพีพีที่ไปร่วมงานรับปริญญาพี่ชายบิวกิ้นพุทธิพงศ์ อัศรัตนกุล ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บอกเลยว่าลุคนี้ สิบ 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 ไปเลยจ้า เป็นชุดสีดำแบรนด์ดังระดับโลก พร้อมเผยเรียวขาขาวๆ เสิร์ฟจริตความควีน จะมองมุมไหนก็ปังปุริเย่ครบรส ทั้งเปรี้ยวแซ่บแพงจริงๆจ้า